สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เล่จะไป Edinburgh อีกแล้วค่ะทุกคนก็คือตอนนี้เวลา กี่โมงแล้ว 8:20นะคะ เดี๋ยวเล่มีไปขึ้นรถไฟรอบ 8:40 ก็เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นการไป Edinburgh ครั้งสุดท้ายของเล่แล้วมั้ง วันนี้นะคะที่ plan ว่าจะไปก็คือจะไปดูวัว Highland ค่ะทุกคนน้องที่มันเป็นขนๆน่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกวันหนึ่งคือเพื่อนเสนอว่าไปตะเวนกินไอติมกันไหมก็จะไปกินไอติมกันนะคะทุกคน <laughs> ในวันต่อไป แล้ววันสุดท้ายคือเล่ไปประมาณ3วันนะคะ วันสุดท้ายเล่ว่าจะลองไปเดินรอบๆแบบปราสาทเล่ยังไม่เคยไปตรงที่มันเป็นน้ำพุตรงปราสาทเลยอะแล้วก็ไปร้านหนังสืออะไรแบบนี้ดูนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบ Edinburgh เหมือนเล่คือเล่ชอบมากเล่ไปมา2รอบแล้ว อันนี้รอบที่3แล้ว ก็มาดูกันนะคะว่าคลิปไปเที่ยว Edinburgh รอบนี้ของเล่จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย เล่ต้องเอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะทุกคน <laughs> ขยะที่หมกไว้หลายวัน ที่เดิม <laughs> เห็นจนคุ้นตา จะบอกว่าการไป Edinburgh รอบนี้คือเป็นรอบแรกที่เล่ไม่ต้องแบบเอาโน้ตบุ๊กไปปั่นโปรเจกต์นะคะ แต่ว่าเอา iPad ไปแทน ถึงแล้วนะคะทุกคน หน้าตาเมืองแบบคุ้นเคยสุดๆ
สิของมัน face
Face detect ด้วยนี่นี่ เห็นไหม
detect มันจะ detect คนเดียวไม่เหรอ
ใช่ใช่มัน detect คนเดียว หรือว่ามัน detect สองคนได้กูไม่แน่ใจ
ไม่แต่มัน detect ของคนมันจะหันตามไงลองดู
ลองแยกร่างได้ มีชิ้นเล็ก นี่ชิ้นเล็กแล้ว
กูบอกเขาว่าเอาอันเล็ก
น้องวัว Highland น่ารักมาก น้องอีซิเซีย ช่ำๆคือเราแบบท่ามกลางฝนมาเล่เอา DJI มาแต่ กลัวกล้องพังก็เลยต้องถ่ายจากในมือถือนะคะทุกคน เฮ้ยน่ารักอะ
อยากจับหน้าม้ามันมากเลย
หวีผมไม่น้องเหรอ <laughs> วิดีโออ่ะเพื่อน <laughs> น้องน่ารักมาก ฮายน่ารัก โอ้ย โอ้ยอยากเอาหน้ามาขึ้นน่ะ น้องกินใบไม้ด้วยเหรอ เฮ้ย <laughs> มีคนพยายาม เอาต้นไม้ลงแล้วน้องก็เลยกินใบไม้ น่ารัก
ขึ้นไปตรงนี้ก่อน
มีน้องม้าด้วย น่ารักมาก
เราต้องไต่ขึ้นนี้ไปแล้ววัวอยู่ตรง
มันมีแบบขาย
เป่าเข้ามา
เป่าเป่า Alice in Wonderland เอาอะ มึงต้องตัวหดด้วยนะ เข้าเราตัวหดอะ
กระโดดกระโดดลงหลุมไป
จริงบอก
ไม่ใช่แบบขึ้นไปแล้วมันลงมานิดนึงแล้วก็ขึ้นอีกอะ
กูถ่ายวิดีโออยู่นะเพื่อน <laughs> กูสามารถลงสิ่งนี้ได้เหรอ อุ้ย <laughs> เจ็บว่ะทุกคนอย่าลืมปั่นวิวนะคะ โอเค โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปดูวัวในทุ่งนะคะทุกคน คือจริงๆข้างล่างมันก็มีวัวให้เราดูแต่ว่ามีแค่3ตัว เรากำลังจะไปดูน้องที่ free range ตรงนั้น free range <laughs> น้องหน้าม้าที่ free range น้องแบบอยู่กันเป็นฝูง
ไม่มีตัวดำ
ไหน ไหนอะ
อ๋อ มึงต้องมายืนตรงนี้
โอ้ น้องสีดำ
มันสายพันธุ์เดียวกันบ้างวะ
แต่มองไม่เห็นในกล้องแน่นอน
ขึ้นบนนี้อาจจะเห็นมั้ง
ไม่น่า กล้องซูมไม่ได้เยอะขนาดนั้น และตอนนี้ฝนตก ว้าว มีคนเขามาวิ่งออกกำลังกายตรงนี้ด้วยทุกคน คนน้องน่ารักมาก แต่ว่าใกล้มากแล้ว มา
โดนขวิดนี่คือไม่รู้จะโดนขวิดตายหรือจะตกเขาตายนะ
นั่นน่ะสิ เฮ้ยน้องสีอ่อนๆ มีสีอ่อนสีเข้ม น่ารักมาก น้องแบบเขียว น่ารักมาก สำหรับตอนเย็นนะคะ เล่ก็มากินกันที่ร้าน Stack ติ่มซำบาร์ค่ะ เป็นร้านอาหารจีนที่เน้นไปที่เมนูติ่มซำ แล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากนะคะ จานหนึ่งประมาณ 5 ปอนด์ค่ะทุกคน
ฟินไหม เลยตักเลย เรียวๆ
มีกุ้งแห้งด้วย สำหรับวันแรกของการมา Edinburgh รอบนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เล่กลัวว่าวิดีโอมันจะยาวเกินไป ก็เลยขอตัดจบวันแรกไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มารอดูวันที่2กับวันที่3ในคลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับคลิปหน้าเล่ก็จะมีการรวบรวมแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมือง Edinburgh ไว้นะคะ อาจจะไม่ได้ครบทุกแลนด์มาร์ค แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เล่ยังไม่ได้เคยถ่ายลงใน YouTube ช่องของเล่นะคะทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของเล่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เล่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย